ลูกค้าจำนวนมากสั่งซื้อกาแฟถุงกระดาษที่มีมากขึ้นในอำเภอเมืองปัตตานี และความหลากหลายของสินค้า ทั้งกาแฟ ชาดำเย็น ชาเย็น ที่บรรจุในถุงกระดาษ ซึ่งเป็นการบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ แทนที่จะใส่ถุงพลาสติกแบบเดิม ทำให้ลูกค้าจำนวนมากอยากลิ้มลอง
ก็บ่อยค่ะแบบถ้าเป็นถุงอ่ะก็แหวกแนวนิดนึงเนาะ <laughs> ถ้าเป็นแก้วก็สามารถเจอตามร้าน เออ
นายการุดีน กาหง บอกว่า ขายดีมากกว่าขายกาแฟถุงธรรมดา ทำให้ยอมแลกอาชีพชลประทานปัตตานีที่ทำมาก่อน มาขายกาแฟถุงที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งพันถึงสองพัน บาทต่อวัน
Dengan ลูกค้าลูกค้าประจำdah dah ha.
Ramai orang dia boleh.
Ramai kok. Kat lah ni boleh dalam dua dua ratus cabai dah ha.
Hmm. Lepas tu boleh jual tu tak tang mana tu bagi jual pokok tu kertas hang cabai ke.
Oh ya, Allah ikhlas ni cuti ya boleh cabai kertas. Ya, cabai kertas. Ya lalai lama.
Hmm.
Ah, kape borang tu. Saya nen di susu.
Hmm.
Boleh lah boy. Tak ai Tengah-tengah. Setengah-setengah. Ah, kalau kita boleh dalam sehari boleh lima ribu tu boleh taruh dalam dua ribu ah.
Lah.
ความนิยมความสะดวกและง่ายต่อการพกพาของกาแฟถุง ทำให้กาแฟถุงกระดาษเริ่มเข้ามามีบทบาทมากกว่ากาแฟโบราณปกติ แต่อย่างไรก็ตามร้านขายกาแฟและน้ำชาในจังหวัดปัตตานีก็ยังคงวัฒนธรรมการกินและขายกาแฟโบราณแบบเดิมๆ เนื่องจากว่ากาแฟถุงกระดาษมีต้นทุนที่สูงกว่า